เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการเฉลยเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยาของอาจารย์สมานแก้วไวยยุทธค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาต่อกันที่ข้อ 6 กันเลยค่ะ ข้อ 6 นะคะ โจทย์ถามว่ากระบวนการที่ร่างกายขับของเหลว และมีเซลล์เม็ดเลือดขาวทำหน้าที่กำจัดเชื้อโรคคือข้อใด ช้อย 1 การบวมน้ำ ช้อย 2 การอักเสบ ช้อย 3 การขับสารคัดหลั่ง ช้อย 4 ภูมิคุ้มกันก่อเอง และช้อย 5 ภูมิคุ้มกันรับมาค่ะ ดังนั้นนะคะสำหรับข้อนี้เราก็ต้องมาดูช้อยแต่ละข้อว่าช้อยไหนเนี่ยที่มันตรงกับที่โจทย์บอกก็คือมีทั้งกลไกที่ร่างกายขับของเหลวออกมา และเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยกำจัดเชื้อโรคด้วย ดังนั้นเรามาดูกันทีละข้อเลยค่ะ ข้อแรกการบวมน้ำ การบวมน้ำเนี่ยเกิดจากการที่เรารับประทานอาหารที่มีโซเดียมมากเกินไปทำให้ร่างกายเซลล์ในร่างกายเนี่ย คือเหมือนว่าโซเดียมเนี่ยมันเข้าเซลล์มาเยอะทำให้เซลล์เนี่ยมีความเข้มข้นมาก ร่างกายเนี่ยก็เลยต้องดึงดูดน้ำเข้าไปในเซลล์มากๆ เพื่อทำให้เซลล์เนี่ยมีความเข้มข้นที่เหมาะสม ไม่ให้แบบมันเข้มข้นมากเกินไปอะค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ การที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยกำจัดเชื้อโรคหรือว่าร่างกายจะขับของเหลวออกมาแต่อย่างใดเลย ดังนั้นสำหรับช้อยข้อ 1 จึงถูกตัดออกไปค่ะ คือการบวมน้ำเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเม็ดเลือดขาวเลย ต่อมามาดูช้อยข้อ 2 กันบ้าง ช้อยข้อ 2 การอักเสบ การอักเสบเนี่ยจะเป็นการที่ ร่างกายเนี่ย หลั่งของเหลวออกจากเซลล์หรือว่าเรียกว่าน้ำเหลืองนั่นเอง และกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟาโกไซต์หรือลิมโฟไซต์เนี่ยเกิด การทำงานขึ้นมาเพื่อช่วยกันกำจัดเชื้อโรคนั่นเองเดี๋ยวพี่เขียน ย่อๆให้ การอักเสบเนี่ยคือการที่ร่างกาย หลั่งของเหลวจากเซลล์ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าน้ำเหลือง คือเวลา เกิดบาดแผลอะไรอย่างนี้สมมุติว่าเราไปล้มเข่าถลอกมาก็เซลล์เนี่ยจะหลั่งน้ำเหลืองออกมานะคะ และจะไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาว หรือว่า white blood cell พี่ย่อเป็น WBC นะคะ white blood cell ซึ่งจะกระตุ้นทั้ง ฟาโกไซต์ และลิมโฟไซต์กระตุ้นให้ช่วยกันกำจัดเชื้อโรคออกไปนั่นเองอันนี้คือกระบวนการอักเสบนะคะ ต่อมาการขับสารคัดหลั่ง สารคัดหลั่งเนี่ยจะหมายถึงพวกน้ำมูก น้ำตา หรือว่าน้ำลายอะไรพวกนี้ การขับสารคัดหลั่งเนี่ยในสารคัดหลั่งจะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าไลโซไซม์ทำหน้าที่ยับยั้งการสร้าง cell wall ของพวกแบคทีเรียนั่นเอง เดี๋ยวเราค่อยๆเขียน สารคัดหลั่ง มีเอนไซม์ ที่ชื่อว่าไลโซไซม์ ทำหน้าที่ ยับยั้ง การสร้าง cell wall ของแบคทีเรีย ก็คือพอการสร้าง cell wall ของแบคทีเรียถูกยับยั้งเนี่ยก็จะทำให้แบคทีเรียเนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตต่อได้ ก็เป็นการ ทำให้เหมือนเชื้อโรคเนี่ยมันไม่สามารถเจริญเติบโตต่อได้นั่นเอง แต่ การขับสารคัดหลั่งเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ คือกระบวนการเม็ดเลือดขาวในการกำจัดเชื้อโรคใดๆเลย คือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน้าที่ของเม็ดเลือดขาวเลย ดังนั้นสำหรับช้อยข้อ3เนี่ยก็เลยจะถูกตัดทิ้งออกไป เพราะว่ามันไม่ตรงกับที่โจทย์เขากำหนดเงื่อนไขมาที่ว่าต้องมีเม็ดเลือดขาวมาทำหน้าที่กำจัดเชื้อโรคด้วยนะ ดังนั้นเราจะย้ายไปดูข้อ4และข้อ5กันเลย ข้อ4กับข้อ5เป็นภูมิคุ้มกันก่อเองและภูมิคุ้มกันรับมา ก่อนอื่นพี่จะพาน้องๆไปรู้จักว่าภูมิคุ้มกันก่อเองและภูมิคุ้มกันรับมาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ พี่จะขอเขียนเป็นตารางเปรียบเทียบให้ดูแล้วกัน ด้านซ้ายจะเป็นภูมิคุ้มกันก่อเอง ส่วนด้านขวาจะเป็นภูมิคุ้มกันรับมานะคะ ภูมิคุ้มกันก่อเองเนี่ย ก็คือกลไกของมันก็คือจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างแอนติบอดีขึ้นมานั่นเอง ก็คือ จะเป็นพวกวัคซีนที่ฉีดเข้าไปแล้วมันจะกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสร้างแอนติบอดีขึ้นมา ในขณะที่ถ้าเป็นภูมิคุ้มกันรับมาเนี่ย จะให้แอนติบอดีแก่ร่างกายโดยตรง คือร่างกายไม่ต้องสร้างเอง คือมันให้แอนติบอดีมาเลย อันนี้คือข้อแตกต่างข้อแรกของภูมิคุ้มกันก่อเองและภูมิคุ้มกันรับมานะคะ ต่อมาแล้วภูมิคุ้มกันก่อเองกับภูมิคุ้มกันรับมาเนี่ย เช่นอะไรบ้าง ได้แก่อะไรบ้าง สำหรับภูมิคุ้มกันก่อเองก็จะได้แก่พวกวัคซีน ท็อกซอยอะไรพวกนี้ ส่วนถ้าเป็นภูมิคุ้มกันรับมาจะเป็นเซรุ่ม ก็จะเป็นพวกเซรุ่มแก้พิษงูแก้พิษสุนัขบ้า แล้วก็เป็นภูมิคุ้มกันที่ได้จากนมแม่ด้วยค่ะ พวกนี้จะเป็นภูมิคุ้มกันรับมานะ และข้อดีกับข้อเสียของภูมิคุ้มกันก่อเองและภูมิคุ้มกันรับมาแตกต่างกันยังไง ข้อดีของภูมิคุ้มกันก่อเองนะคะคือ มันจะ อยู่ได้นาน แต่ข้อเสียก็คือ มันต้องใช้เวลานานในการสร้าง เพราะว่า คือพอสมมุติฉีดวัคซีนเข้าไปเนี่ยมันก็ต้องรอเวลาให้ร่างกายเนี่ยสร้างแอนติบอดีขึ้นมาเองซึ่งมันใช้เวลาค่อนข้างนาน มาดูฝั่งภูมิคุ้มกันรับมากันบ้างภูมิคุ้มกันรับมาเนี่ยข้อดีของมันคือตอบสนองไวเพราะว่า มันให้แอนติบอดีโดยตรงเลยมันไม่ต้องรอให้ร่างกายเนี่ยสร้างแอนติบอดีขึ้นมาเองถูกไหม แต่ข้อเสียของมันคืออยู่ได้ไม่นานค่ะคือมันตอบสนองไวจริงแต่ว่าระยะเวลา ที่มันจะอยู่ในร่างกายเนี่ยอยู่ได้ไม่นานถ้าเทียบกับภูมิคุ้มกันก่อเองเนี่ยจะอยู่ได้นานกว่า อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างของภูมิคุ้มกันก่อเองและภูมิคุ้มกันรับมานะคะซึ่งภูมิคุ้มกันก่อเองและภูมิคุ้มกันรับมาเนี่ยมันเกี่ยวกับแอนติบอดีซึ่งก็เกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้มี กลไกที่ร่างกายเนี่ยจะขับของเหลวออกมาเลยไม่เกี่ยวกับการขับของเหลวจากร่างกายเลยดังนั้นข้อ4และข้อ5ภูมิคุ้มกันก่อเองและภูมิคุ้มกันรับมาเนี่ย ก็เลยถูกตัดออกไปไม่ตรงกับเงื่อนไขที่โจทย์ต้องการ ดังนั้นเราจะเหลือช้อยอยู่ข้อเดียวแล้วคือช้อยข้อ2ช้อยข้อ2การอักเสบมาดูซิว่าตรงกับเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาหรือเปล่า การอักเสบมีการหลั่งของเหลวออกจากเซลล์หรือว่าน้ำเหลืองถูกเงื่อนไขแรกคือร่างกายขับของเหลวออกมา และมีการกระตุ้นเม็ดเลือดขาว มีการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวหมายความว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ย จะมีหน้าที่ในการกำจัดเชื้อโรคและดังนั้นช้อยข้อ2เนี่ยแหละเป็นช้อยที่ตรงกับเงื่อนไขที่โจทย์ต้องการดังนั้นสำหรับข้อ6จึงตอบช้อยข้อ2การอักเสบนั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำการบ้านไม่ได้ไม่ต้องเศร้า มาดูความรู้ช่องเรานะคะ